นี่กระบวนการโคราช
ถ่ายรูปด้วยที่เห็นหน้าเห็นตาที่
ครับสวัสดีครับ
นายเอ้ยจักว่าจักปี
สวัสดีค่ะญาติมาจากพิมายนะคะ
โอ้ยมาจาก
มาทางไกล
บ้านดงใหญ่อำเภอพิมายนะครับนี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
มาตั้งแต่4 โมงเช้าเลยค่ะ
4 โมงเช้าเพิ่งมาถึง
ฝนก็ตกตลอดทางเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ช่วงนี้พายุเข้าเนาะ เอาเชิญเลยนู่นอยู่ศาลาโน่นศาลา3น้าหลองสวัสดีครับน้าหลอง โอ้ยมาจนถึงนี่เลยเนาะเราจะกลับวันไหนกันน้าอ่อนสวัสดีครับน้าอ่อน
เอาวันนี้แหละ อ๋อน่ะ
ครับน้าอ่อน
สวัสดีค่ะ
นี่ครับน้าชาตรี
เอาก่อน น้องชายแม่คนสุดท้องไม่มาได้ไงล่ะลูก
เออใช่ น้องชายคนสุดท้องของแม่ ก็ญาติกันทั้งนั้นแหละเนาะนี่เนาะ ญาติกันทั้งนั้น อยู่ด้านโน้น จอดไว้ตรงนี้แหละเนาะจอดได้เนาะจอดตรงนี้ ห้องน้ำอยู่ด้านหลังนู่นเลย ห้องน้ำอยู่ด้านหลัง เอาเชิญครับจะได้เข้าห้องน้ำด้านนู้นเลยครับ เชิญเลยครับ เอาเลย ไปเข้าห้องน้ำพาเข้าห้องน้ำเลย นู่นเขียนว่าสุขานู่นด้านหลังนู่นเลยครับเดินตรงไปเลยนั่นแหละของเราจะอยู่นั่นศาลานั้น ครับ ครับ เจอตั้งแต่ตอนเด็กๆเนาะ30-40 ปีอะไรไม่ได้เจอกันเนาะ ก็ไม่ได้เจอกันตอนนี้ <laughs> ครับ